อ๋อโอเคครับ
ไปรวมที่แลนด์เลยค่ะฟอร์ด
ครับ ขอซ่อมก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ที่ไหนนะครับ
ที่แลนด์ครับ
ตรงไหนครับ
แลนด์เขียวครับ ครับอันนี้ปักให้แล้วนะ วันนี้ที่โรงเรียนฟอร์ดมีสอนร้องเพลงไหมคะวันนี้อันนี้ไปโรงเรียนมาที่โรงเรียนอันนี้ สอนร้องเพลงลำไยไหทองคำด้วย
เพลง เพลงอะไรนะครับ
มันร้องอะไรนะของคุณครูบอกว่าเป็นของลำไยไหทองคำน่ะแต่ว่าโรงเรียนอันนี้เป็นโรงเรียนอินเตอร์นะคะ มันร้องว่า โอเด้เพื่อนเอ่ยว่าจะให้ทำท่านนอนนั่นนาท่านนอนท่าทางหน่อย
ครับร้องต่อเลยครับ
อันนี้จำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ ร้องต่อว่าอะไรก็ไม่รู้หรอก
อ๋อไม่เป็นไรครับ
วันนี้ฝากทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้วทานแล้วครับ คุณ
โอเค
คุณทานหรือยังครับเนี่ย
อันนี้เหรอคะอันนี้ทานแล้วค่ะ ยัมมี่ แล้วปกติฟอร์ดขับรถคิดค่าจ้างวันละเท่าไหร่หรอคะ
คิดเป็นนาทีครับ
ฮะ
นาทีละ500ครับ
นาทีละ500หรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่
10 นาที 5,000 60 นาที 60 นาที 30,000
แต่วันนี้เราอยู่แค่15 นาทีนะครับ
15 นาทีเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่โรงเรียนฟอร์ดสอนชีวะถึงไหนหรอคะ
อืมไม่ได้เรียนสายวิทย์คณิตครับ
เรียนแล้วฟอร์ดเรียนสายอะไรหรอคะ
เรียนเกี่ยวกับ ศิลปะครับ
อ๋อ อันนี้ก็ชอบศิลปะเหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าวันนั้นนะคะก็เหมือนจะมีข้อสอบที่อาจารย์ถามอยู่เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับศิลปะเลยล่ะงั้นสอนต้องสอบตอบได้แน่ๆเลยล่ะ
เช่นอะไรครับลองยกตัวอย่างได้ไหม
เออเขาถามว่าเกี่ยวกับมันน่าจะเกี่ยวกับศิลปะทัศนศิลป์นะคะเขาบอกว่าข้อใดไม่จัดว่าเป็นทัศนธาตุ คือเส้น ข้อที่สองคือที่ว่าง ข้อที่สามคือพื้นผิว ข้อที่สี่คือพู่กัน
อืมแล้วตอบว่าอะไรครับวันนั้น
ได้ยินพี่ได้ยิน
ยังไม่ได้ตอบอะค่ะเนี่ยเลยมาถามฟอนอ่ะ
น่าจะ มีอะไรบ้างครับเมื่อกี้ ผู้กันแล้วก็
มีพู่กันค่ะ มีที่ว่าง มีเส้นตรง แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ
ผู้กันนะครับเขาบอกว่าเป็นผู้กัน ถ้า
อ๋อ
ไม่มีที่ว่าง
ไม่มีที่ว่างก็ต้องเป็นพู่กันเหรอ อันนี้จะได้คะแนนใช่ไหมล่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่เคยเจอคำถามนี้เลยครับ
จริงเหรอ แล้วของ
ใช่เรียนเกี่ยวกับเขียนแบบอะไรพวกนี้
เลยเหรอ
เขียน ธรรมดาครับเขียนบ้านเขียนอะไรธรรมดา
ฮะ ฟอร์ดอยากโตไปเป็นสถาปัตย์เหรอคะ
เรียนตามเพื่อนครับ
เลยเหรอ Oh my god เก่งจัง
ตอนนี้กำลังระบายสีบ้านอยู่ครับ
ระบายสีบ้าน
ใช่ครับเขาให้เป็นสี เทียนนะครับ
<laughs> ขับอย่างมึนเลยเฮีย
สีเทียนเหรอ
ใช่ครับ
โจลบ
ไม่ใช่สีไม้ระบายน้ำเหรอ
อันนี้แท็กสวัสดิการไหมเนี่ยเพื่อน
คนถือรถประมูลขอไม่แคสบ่อยนะ
แท็กมูลเพื่อนคู่แรงอะ
เดี๋ยวไปรวมแก๊งก่อนไหมครับเห็นเขาเริ่มคุยแก๊งกันแล้ว
แท็กประมูล
พี่ยังมาไม่ครบเลยค่ะ
ก็จองคันขาวอ่ะรู้กัน
นี่คันนี้กูเอากูจะถือคันนี้กูจะถือคันนี้ประมูลเราคันนี้
จองคันขาวนะครับจองคัน
แต่ฟอร์ดรอได้รอฟอร์ดไม่เหงาหรอ
คันนี้กูขอนะแลมโบดำ
ขอคันหนึ่งนะขอคันหนึ่ง
ครับ ได้ครับ
รอแป๊บนึงนะคะ
ไม่กูขอได้ไหมเนี่ยแลมโบคันเนี้ย
เออเอาไปเถอะมีคันอื่นไหมล่ะ
ไอ้ใครเลือนอ่ะ
รถอะไร
อ๋อไม่เป็นไร พี่ครับ
โอเค5 นาที6 นาที
ซามูเหรอ สบายดีไหม แล้วท่านไม่ได้ทำสตาร์ต่อแล้วเหรอ อ๋อ
ปึ้ง
อ๋อ ว่าไงครับฟอร์ด
หมดเวลาแล้วครับ
อ๋อโอเคครับฟอร์ดเรียกอะไรครับ
รับไม่รับเงินโอนนะครับรับเงินสด
ได้ครับเรียกอะไรครับ
1985ครับ 7,500ครับ
พี่เติมอะ
ครับ โอเคครับไม่ร้อนใช่ไหมครับ
เรียกอะไรนะครับ
อ๋อพอแล้วครับได้แล้วครับได้แล้ว
ฮัลโหลผู้ต่อ
เอาข้าวไปทานด้วยเหรอก็สัญญาไว้แล้วเนาะว่าเวลาฟอร์ดมา
แล้วมึงนั่งอะไรอ่ะผู้โตมึงนั่งอะไร
ทำงานต้องให้ข้าวด้วยเหรอ
นั่งพื้นเลยเหรอ
อ๋อ จะดีเหรอครับ
ได้ครับเรียกอะไรเนาะ
ไม่น่าจะดีนะครับเอาแค่เงินก็พอแล้วครับไม่น่า
เรียกอะไรนะครับ ไม่ได้เราเพื่อนกันอย่าเราอย่ามองอย่างนั้นสิครับ ช่วยกันได้ก็ช่วยเนาะ
ผมเป็นคนขับรถครับ
อืมโน
เหมือนมึงนั่งดูทีวีอะแล้วก็ควบคุมทีวีในระยะไกลอะ
คนขับรถแล้วยังไงเนาะก็เป็นเพื่อนกันนี่
เราก็ต้องหมายถึงว่าไม่น่าจะเหมาะครับรับข้าวรับแค่เงินก็พอแล้วครับ
ไม่ Apart from that we are friends ครับ นอกเหนือจากนั้นเราก็เป็นเพื่อนกันเนาะ ทำไมเนาะ
มีใครมีข้าวเยอะปะ
อ๋องานก็คืองานนะครับ
ปะ ข้าวอะ
อ้าว
ใครก็ได้แบ่งข้าวหน่อยคนละจาน
แต่ปกติแล้วนะเขาต้องมีสวัสดิการให้พนักงานด้วยนะ
1778ครับ ครับ แบ่งกันหน่อยครับคนละจาน
แต่เขามีให้อยู่แล้วครับบอสเขามีให้อยู่แล้วครับตอนนี้คือรับจ็อบเพิ่มก็ต้องดูแลตัวเองครับ
เดียวนะ ได้ครับได้ครับไม่เป็นไร
โอเค โอเคแล้วนะ อันนี้อยากให้ฟอร์ดมีพุงโตๆจะได้ตุ้ยน้อยน่ะ
กิน กินแต่ผักครับ
อ้าวฟอร์ดเป็นมังสวิรัติเหรอคะ
ถือศีลครับ
อ๋อ ดีจังฟอร์ดดูเป็นคนดีมากเลยล่ะ ขอให้ผ่านโปรไวๆนะครับ
ได้ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวไว้
ถ้ามี
เราเจอกันนะ
เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะให้หาคนให้บอกนะครับ
ได้ครับแต่ว่าเรายังไม่มีเบอร์
แคทแฟร์อะที่มอทออะ
กันเลยหรือเปล่าเนาะ
อืม
แล้วอันนี้จะจ้างฟอร์ดได้ไงเนาะ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวขอเบอร์
ธรรมศาสตร์เนี่ย
คุณนันนิวหน่อยครับ
ไอ้เหี้ยกูกดบัตรไอ้นี่ไม่ทันกดบัตรค็อกเทลไม่ทันเสียดาย
2442495ครับ
แปดหลักเหรอครับ
2442495 7หลักครับ
นี่ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ Have a nice day นะคะฟอร์ด
คนดีเรียนก่อ คนหล่อเรียนกล
โอเคครับเดี๋ยว ไป ไปก่อนนะครับไม่รบกวนแล้วครับ
ได้ครับ เฮ้ย
ครับ
บาย
เดี๋ยวก่อนครับฟอร์ดแป๊บนึง
ท็อปเวิร์กพอยต์38
ทำไมวันนี้มีคำคงคำคายอ่ะครับ
แอปก็สมองผมโล่ง ใครราชาทั่วไปครับผมเลิกแล้วไม่เล่นแล้ว อืม ตู้ปลาครับตู้ปลาล้างปลาล้างตะไคร่ปลา ปลาหมอคางรามครับอนุรักษ์ไว้ว่ามันสูญพันธุ์ บางทีก็เลี้ยงปลาช่อนนา
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวอันนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ
อ้าวก็เลี้ยงก็ชอบ
ดูแลตัวเองด้วยครับ